ในการแข่งขัน RoV นานาชาติ APL สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะเริ่มขึ้น เราจะได้พบการต่อสู้ระหว่าง สิบหก ทีมที่ดีที่สุด นับว่าเป็นเรื่องยากมากในการเลือกผู้เล่น mage ห้า คนที่โดดเด่นและน่าจับตามองที่สุด ในโลกแห่ง RoV มีผู้เล่น mage พรสวรรค์มากมาย พวกเขาต่างเป็นกำลังหลักและตัวแปรสำคัญของทีมในการเอาชนะฝ่ายตรงข้าม mage ทุกคนที่เราจะแนะนำในวันนี้ต้องสร้างความตื่นเต้นให้กับทุกคนได้อย่างแน่นอน และนี่คือ ห้า mage ที่น่าจับตามองมากที่สุด ในการแข่งขัน APL สองพันยี่สิบสี่ แม้จะไม่ใช่แชมป์ RPL ซีซั่นล่าสุด แต่นูนุยังคงเป็นผู้เล่นในตำนานที่ไม่เคยเลือนหายไปจากวงการ RoV ผู้เล่น FMVP ของ AIC สองพันยี่สิบเอ็ด คนนี้ยังคงแข็งแกร่งไม่ต่างจากเดิม หลังพาทีมบุรีรัมย์ผ่านเข้าไปถึงรอบ สาม ทีมสุดท้ายของ RPL สองพันยี่สิบสี่ Summer ได้สำเร็จ เขาได้รับ MVP สูงถึง สิบเก้า เกมจาก ยี่สิบเก้า เกม ที่บุรีรัมย์คว้าชัยชนะมาได้ในโปรลีกซีซั่นล่าสุด และเมื่อพาทีมเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนชิพเขายังคงเป็นดาวเด่น เมื่อคว้า MVP ไปได้ ห้า จาก หก เกมที่คว้าชัยชนะไปได้ แม้นูนูจะมีสถิติเงินต่อนาทีอันดับที่ สี่ ของ mage แต่เขาคือผู้เล่นที่ทำ damage เฉลี่ยต่อเกมและต่อนาทีสูงที่สุดในลีกจนได้รับรางวัล Most Damage Dealer ของ RPL สองพันยี่สิบสี่ Summer ไปครอง อิกกี้ ลิเลียนา อิกนิส และมาแกงกา คือ top สี่ ฮีโร่ที่นูนูเลือกใช้มากที่สุด สองฮีโร่ยอดเยี่ยมของเขาคือลิเลียนาและมาแกงกา มีอัตราชนะสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ จุดแข็งของนูนูคือการมีความรู้และความเข้าใจในฮีโร่ที่เขาเล่นเป็นอย่างดี รวมทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนไปตามแผนการเล่น หรือกลยุทธ์ของทีมได้ตลอดเวลา และที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือรูอี้ซึ่งถูกหยิบมาใช้ หก เกม และทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน และฮีโร่ที่เซอร์ไพรส์คนดูมากที่สุดของเขาคือซีเนียลเลนกลาง ซึ่งถูกหยิบมาใช้ร่วมกับแผนสอง carry ของบุรีรัมย์ นูนูมี skill play อันโดดเด่น และพร้อมที่จะเสียสละตัวเองเพื่อแผน หรือกลยุทธ์ของทีมได้เสมอ นี่คือการกลับมาสู่เวทีนานาชาติของเขาและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตอีกครั้ง มารอดูกันว่านูนูจะสามารถพาทีมทวงบัลลังก์แชมป์นานาชาติกลับมาอีกครั้งได้หรือไม่ เป็นไปไม่ได้เลยที่ iPod Pro จะไม่อยู่ในวิดีโอนี้ เขาคือแชมป์ RoV Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer และแชมป์นานาชาติ AIC สองพันยี่สิบสาม เขาคือผู้เล่นที่คว้าแชมป์โปรลีกและนานาชาติรวมกันมากที่สุดอันดับหนึ่งของไทยตอนนี้ ด้วยการคว้าแชมป์โปรลีก สี่ สมัยและแชมป์นานาชาติอีก สอง รายการ ที่น่าทึ่งคือเขาได้แชมป์โปรลีกตั้งแต่ปีแรกที่มาแข่งในระดับโปรลีกเลยทีเดียว ไอป๊อตโปรต่างจากนูนูตรงที่เขามักจะเน้นดันเลนฝ่ายตรงข้ามอย่างรวดเร็ว เพื่อรีบไปช่วยเติมในเลนอื่นๆ หรือจัดการกับศัตรูฝ่ายตรงข้าม สกอร์ช่วยเหลือ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งแสดงให้เห็นว่าเขามีอิทธิพลใน map มากขนาดไหน แม้แต่ d e f o x N ที่ครองอันดับหนึ่งด้านสกอร์ช่วยเหลือ ยังมีแอสซิสต์รวมมากกว่าไอป๊อตโปรเพียง สิบสี่ ครั้งเท่านั้น ลิเลียนาและอิกกี้คือ สอง ฮีโร่สุดฮิตของเหล่าผู้เล่น mage แต่ไอป๊อตโปรยังมีฮีโร่อย่างรูอี้อาญาและโดยเฉพาะ mage อย่างอเลสเตอร์ ที่เป็นฮีโร่เด็ดของเขาและทีมทารอน ซึ่งฮีโร่ทั้ง สาม ไม่ใช่ตัวที่สามารถโชว์เดี่ยวได้ แต่ต้องอาศัยการทำจังหวะและแผนการเล่นของทีมเป็นอย่างมาก และเมื่อผู้เล่นมีความเข้าขากันเป็นอย่างดี บวกกับแผนการเล่นและการ call เกมที่ยอดเยี่ยม จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะที่ไอป๊อตโปรจะพาทารอนคว้าแชมป์ APL ที่พวกเขายังไม่เคยครองได้หรือไม่ มารอดูกัน ถัดมาคือมาริสจากทีม One Star Esport เจ้าของแชมป์และ FMVP นานาชาติ AIC สองพั พันยี่สิบสอง แม้จะจบอันดับที่ สอง ของ เอ โอ จี ซีซั่นล่าสุด แต่เขายังคงเป็นหนึ่งใน mid lane ที่ดีที่สุดของการแข่งขัน มาริสได้ เอ็ม วี พี มากที่สุดในลีก หลังคว้าไปถึง สามสิบห้า จาก ห้าสิบเอ็ด เกมที่ชนะไป และเป็น mage ที่เก็บ score kill มากที่สุดในลีก เอ โอ จี อีกด้วย เขาทำ damage ไป หกพันหกร้อย ต่อนาที สูงเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของลีก เอ โอ จี และเป็นอันดับ สอง เมื่อเทียบกับ จี ซี เอส และ อาร์ พี แอล มาริสใช้ฮีโร่ไปทั้งหมด สิบสี่ ตัว และที่น่าจดจำมากที่สุดคือการหยิบ fighter อย่างมาลอชและ assassin อย่างมูราดมาใช้ ซึ่งไม่มี mid lane คนไหนในลีก เอ โอ จี กล้าทำ นอกจากนี้เขายังโชว์ skill อันน่าทึ่งจากการใช้ฮีโร่อย่างอีริน กับอัตราการชนะสูงถึง เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์หลังจากหยิบมาใช้ สิบเจ็ด เกม และแพ้ไปเพียง หนึ่ง เกมเท่านั้น ซึ่งอีรินของมาริสยังเป็นอีรินที่มีอัตราชนะสูงที่สุดของผู้เล่น mid lane ในลีก เอ โอ จี ด้วย และขาดไม่ได้กับฮีโร่สร้างชื่อของมาริสเช่นคริกซี่และโลริออน ที่มีอัตราชนะสูงถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ สไตล์การเล่นของมาริสค่อนข้างคล้ายกับนูนุ และทั้งคู่เองก็ยังเป็น เอฟ เอ็ม วี พี และแชมป์นานาชาติเหมือนกันอีกด้วย ใน เอ พี แอล ครั้งนี้จะเป็นคราวของมาริสหรือว่านูนุกันแน่ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ มาถึงฟิสจากทีมไซงอนแฟนทอมแชมป์ของการแข่งขันนานาชาติ เอ พี แอล สองพันยี่สิบสาม และ เอ โอ จี Spring สองพันยี่สิบสี่ การันตีด้วยความสำเร็จมากมาย ทั้งการคว้าแชมป์ เอ โอ จี ถึง หก สมัยติดต่อกัน และได้รางวัล Best Line Up ถึง ห้า ฤดูกาล และล่าสุดกับการคว้าตำแหน่ง เอฟ เอ็ม วี พี ของลีก เอ โอ จี ถึง สอง ฤดูกาลล่าสุดติดต่อกัน ทั้งหมดนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเก่งกาจของ mage ไซงอนแฟนทอมคนนี้ จุดแข็งของฟิชคือเขาเป็นผู้เล่นที่มีความครอบคลุมทั้งในด้านความคิดและ skill play ด้วยการใช้ฮีโร่อย่างลิเลียนา อิกกี้ และอิกนิส ซึ่งมีอัตราชนะสูงถึง แปดสิบ เจ็ดสิบสอง และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ เพื่อชัยชนะ ฟิชก็พร้อมที่จะเลือกใช้ฮีโร่ที่ดุดันน้อยลง และเน้นไปที่ฮีโร่ที่ต้องอาศัยการเล่นร่วมกับทีม เช่นตัวที่เปิด fight ได้รวดเร็วอย่าง skill Magic Prison จากอเลสเตอร์ของฟิชที่มีอัตราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแม้แต่การหยิบฮีโร่ที่ต้องรอคอยเวลาเพื่อสร้างจังหวะให้ทีมอย่างอาญาหรือรูอี รวมทั้งการต้องหยิบ carry อย่างไฮยาเตะหรือเอลันดอร์มาใช้ในเลนกลาง หรืออะไรก็ตามที่จะทำให้ทีมคว้าชัยชนะมาได้ เช่นการหยิบแท้งอย่างแกร็กมาเพื่อดึงถ้วยแชมป์กลับไปที่ เอส จี พี หากดูในด้านสถิติเขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นนัก ทั้งการทำ damage เฉลี่ยต่อเกมหรือต่อนาที damage เฉลี่ยต่อ gold และจำนวนการสังหารต่อนาที ที่รั้งอยู่ในอันดับท้ายๆของ เอ โอ จี แต่ฟิชยังคงขึ้นนำในด้านสถิติสกอร์สังหารและช่วยเหลือ ซึ่งมากถึง หกร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้ง และยังเป็นผู้เล่นที่ได้ เอ็ม วี พี มากที่สุดเป็นอันดับ สอง ของลีกอีกด้วย ฟิชคือหนึ่งในผู้เล่นที่คาดเดาได้ยาก มาดูกันว่าเขาจะสร้างเซอร์ไพรส์อะไรใน เอ พี แอล ครั้งนี้บ้าง ชื่อสุดท้ายอาจจะทำให้หลายคนต้องแปลกใจ เพราะนี่คือการเล่นตำแหน่ง mid lane ครั้งแรกของเขา แต่กลับพาทีมคว้าแชมป์ จี ซี เอส มาได้ นั่นคือเนล mage แห่งทีมป่านเมยเกมมิ่ง ชื่อเสียงของเขาได้มาจากการเล่นตำแหน่งป่า ไม่นานมานี้เขาประกาศพักจากการแข่งขันหลังจากคว้า สอง แชมป์นานาชาติ และ สาม แชมป์ จี ซี เอส ไปทว่าเขากลับมาอีกครั้งในฐานะผู้เล่น mid lane ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเล่นตำแหน่งอื่นนอกจากป่า ย้อนกลับไปในช่วง จี ซี เอส Summer สองพันสิบเก้า เขาได้ลองสลับไปเล่น carry และก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้ ในด้านสถิติเขาได้รับคะแนน เอ็ม วี พี เฉลี่ยสูงถึง แปดจุดสองสี่ แม้จะยังเป็นรองหว่าหวาและหลุนหลุนผู้เล่น mid lane ในลีกเดียวกัน แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่น mid lane มาแรงคนหนึ่งจากลีก จี ซี เอส สิ่งที่ทุกคนคาดหวังจากเนลใน เอ พี แอล ครั้งนี้ คือฟอร์มการเล่นอันเป็นตำนานเหมือนที่เขาเคยทำไว้ตอนคว้าแชมป์ เอ เอ ซี สองพันสิบแปด และ เอ เอ ซี สอง พันยี่สิบ ตราบใดที่ยังมีเนล การแข่งขันก็ควรค่าแก่การรับชมเป็นอย่างยิ่ง เพราะชายคนนี้คืออีกหนึ่งผู้เล่นที่ควรได้รับการขนานนามว่าตำนานแห่ง RoV ทั้งหมดนี้คือ ห้า ผู้เล่น mid lane ที่คุณต้องจับตามองในการแข่งขันนานาชาติ APL สองพันยี่สิบสี่ แล้วพบกันวันที่ สิบสอง มิถุนายน ถึง เจ็ด กรกฎาคมนี้